ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีครับ เอกสารที่มีตราครุฑเนี่ยมันเป็นเอกสารราชการนะครับ ถ้าหากว่าทำเอกสารราชการที่ไม่ตรงต่อความจริงเนี่ยมันจะมีโทษนะครับ ทั้งวินัย แล้วก็ทั้งอาญา เพราะว่าสอเสือพอพึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าจุดหนึ่งห้า เนี่ยครับ ไม่น่าจะเป็นเลขของคณะกรรมาธิการ เจ้าของโครงการที่คุณว่า เท่าที่ผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นจุดศูนย์ห้านะครับ แล้วก็รายละเอียดของโครงการเนี่ยเขามีมาตรฐานอยู่ว่า เป็นเรื่องที่สร้างความรู้กับนักเรียนและประชาชนอย่างที่เขียนเอาไว้ และหนังสือนั้นก็ขอเพียงเฉพาะความอนุเคราะห์สถานที่ไม่ใช่หรอครับ ทำไมคุณให้ความอนุเคราะห์เวลาและนักเรียนด้วยล่ะครับ เขามีหนังสือที่เป็นเรื่องเป็นราว มีกำหนดการชัดเจน องค์ประกอบก็มีบุคคลภายนอก ที่น่าเชื่อถือ ไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะสสของพื้นที่ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทราบใช่ไหมครับว่า กระทรวงศึกษาธิการมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรว่าไม่ควรจะนำการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนักเรียน จะต้องมีโครงการอยู่ในแผนปฏิบัติการ แต่ผมไม่เห็นสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามจริงๆ ใครโกหกครับ